สวัสดีครับ ผมชื่อกันตภัทรกมลครับผม เจ้าของร้านผ้าไหมไทยภัทรกมลนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอแคนดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมจุดเด่นของร้านผ้าไหมไทยภัทรกมลจะเป็นผ้าไหมสีธรรมชาติ แล้วก็พวกผ้าฝ้ายสีธรรมชาติดำเนินกิจการมาได้ปีนี้เข้าปีที่ 5 ครับเกณฑ์ในการตัดสินใจนะครับ เราก็ต้องมุ่งเน้นไปที่ให้ลูกค้าชอบแล้วก็ลูกค้าเวลาใส่แล้วให้มันสะดวกสบายเย็นสบายนะครับอัตลักษณ์และจุดเด่นของผ้าของทางบุรีรัมย์ก็ต้องเป็นของผ้าตีนแดงครับ ที่ทางร้านทำตอนนี้มี 2 ประเภทก็คือเป็นผ้าผืนสำเร็จที่ตัดออกจากกี่เลย แล้วก็เป็นผืนแล้วเราทางเรามาแปรรูปเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเป็นรองเท้านะครับต่างๆ ถ้าเป็นผ้าถุงฝ้ายก็อยู่ประมาณ 650 690 ครับถ้าเป็นไหมก็จะเริ่มต้นที่เป็นไหมบ้าน2ตะกอก็จะประมาณ 1,500 ถ้าสูงสุดทางร้านก็จะเป็นพวกหน้านาง 4 เมตร อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทครับผมถ้าขายดีจริงๆจะเป็นปีใหม่แล้วก็สงกรานต์ครับที่ขายดีจริงๆ ถ้าเป็นงานออกบูธนะครับส่วนมากจะไปอยู่ในกลุ่ม OTOP SME แล้วก็ในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนครับที่เราออกงานตามจังหวัดต่างๆครับผมเพจ Facebook Instagram แล้วก็เป็นทางไลน์ครับผมแล้วก็ลูกค้าที่หน้าร้านที่เป็นลูกค้าขาประจำก็มีครับ